ครับผมสวัสดีครับ ผมเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่มีสิ่งดีๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ เรียนรู้ร่วมกันนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะฮะ วันนี้นะครับผมมีอะไรนะครับ วันนี้ผมมีพระนะครับ นี่นะครับ พระหลวงปู่ทวดนะครับ วัดปราสาทปี 06 นะครับ เอามาให้ชมกัน นะฮะ อันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไป ส่องพระนะ ก่อนที่จะไปดู พระเนี่ย จะให้ดูหนังสือก่อน นะครับ ก็แนะนำหนังสือกันก่อนนะครับ ว่า ข้อมูลนะครับ จากใน หนังสือนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้นะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ฉบับมาตรฐาน <coughs> ขอไป นะครับ แล้วก็จะให้ชมอันนี้ก่อนนี่นะครับ นี่คือ วัดปราสาทนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ พิมพ์ปลายมน 2506 นะครับ คร่าวๆอย่างนี้นะครับ ปลายมนนะครับ พิมพ์ของหลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สามพิมพ์หลักใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ปลายมนนะครับ พิมพ์ปลายแหลม แล้วก็พิมพ์เล็บเหี่ยว นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดหนังสือก่อน พิมพ์ปลายมนอย่างนี้นะ อันนี้คร่าวๆนะครับ ด้านหน้านะ คร่าวๆอย่างนี้นะ ปลายมนลักษณะปลายคือด้านปลายตรงนี้นะ จะที่มีลักษณะมนโค้งมนอย่างนี้ อ่ะ <coughs> ถ้าดูจากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะโค้งมนอย่างนี้ เรียกพิมพ์ปลายมน ต่อไปเนี่ยต่อไปผมขออนุญาตนิดนึง มาดูพิมพ์ปลายแหลม พิมพ์ปลายแหลม นะครับ ผมขออนุญาต พิมพ์ปลายแหลมเปิดมาปุ๊บหน้านี้เลย นะครับ อันนี้ พระหลวงปู่ทวดพิมพ์ปลายแหลม 2506 นะครับ ลักษณะของพิมพ์ปลายแหลมนะเห็นไหม นะครับ ปลายก็คือปลายด้านบนนี้นะครับ ที่มีปลายแหลม ว้าย พิมพ์ปลายแหลม <laughs> นี่แมวมากวนนะครับ อันนี้นะฮะลักษณะเป็นพิมพ์ปลายแหลมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กับอีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์เล็บเหี่ยว วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึง นะครับ วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงนะครับ เราจะเน้นไปที่2พิมพ์นี้นะครับ ปลายมนกับปลายแหลม อ่ะ มาชมพระกัน นะครับ ก็ แนะนำกันนะครับ แนะนำกันว่า ก่อนที่เราจะเล่นหาหรือว่าสะสมพระเครื่องนะครับ ก็อย่างน้อยก็ต้องมี หนังสือนะครับ มีหนังสือไว้ เอาไว้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เรียนรู้นะครับ ก่อนสะสมก็ต้องเรียนรู้นะครับ หาข้อมูลนะครับ มาชมกันนะครับ วันนี้นะครับ มาชมอีกทีนึงเมื่อกี้ผมหยิบให้ดูแล้ว องค์นี้เมื่อกี้นี่ อย่าง <coughs> นี้นะฮะ ขออภัย แบบนี้นะครับ ปลายมน ปลายมนแบบนี้ปลายมน นะครับ ส่องหน้าชัดๆสักนิดนึง นะครับแบบนี้ เนื้อหามวลสารนะครับปลายมนแบบนี้นะครับด้านบน นะฮะ ปลายมน กับอีกองค์นึงนะครับองค์นี้นะครับปลายแหลม นะครับ เห็นไหมเปรียบเทียบกัน นะครับปลายมนกับปลายแหลม แบบนี้นะครับ ชัดๆเดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้ดีกว่านะครับ เริ่มจากปลายมนก่อนนะครับ ปลายมน หน้าตาของพิมพ์นะครับพิมพ์เนี่ยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วนะที่เป็นหลวงปู่ทวดปี05นะครับหลวงปู่ทวดปี05ก็จะมี ลักษณะ บล็อกประกบไม่บล็อกประกบนะแต่06เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของปลายมนกับปลายแหลม เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง นะ นี่คือ ด้านหลังนะครับด้านหลัง นะครับ แล้วก็ ลักษณะของก้น องค์นี้กระเทาะหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ก้นกระเทาะหน่อยหนึ่ง นะครับองค์นี้ปลายมน นะฮะ กับเดี๋ยวผมให้ส่องอีกองค์หนึ่งปลายแหลม ตรงนี้นะครับนี่ลักษณะของปลายแหลม นี่อย่างเงี้ยชัดๆหน่อย นะครับปลายแหลม เท่านั้นเองนะครับ เท่านั้นเอง แบบนี้นะครับ องค์ภาพรวมเนี่ยนะครับ หลวงปู่ทวดปี05กับปี06เนี่ย ภาพรวมเนี่ยก็มีความแตกต่างกันทางด้านลักษณะของเนื้อนะครับ เนื้อหามวลสาร นะครับเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆนะครับแบบนี้ดีกว่าแบบไม่ต้องลงกล้องเราดูแบบฟอร์มพระอย่างนี้ดีกว่านะ ฟอร์มพระอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างเนื้อค่อนข้างที่จะ แน่นกว่านะแน่นกว่า นะครับ สำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้ชม05นะที่ผมสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับในคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยที่อยู่ในYouTube นะครับ ผมได้เอาลงไปแล้วนะครับถ้าอยากจะทราบว่า05เป็นยังไงเนื้อหาเป็นยังไงชัดๆนะครับรบกวนติดตามเข้าไปใน นะครับ YouTube นะครับเอกไพรัชเมืองนนท์เนาะ นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่ง2องค์นี้เนี่ยสภาพค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ ก็จะมีสะกิดไปบ้างเดี๋ยวผมส่องด้านหน้าให้ดูเริ่มจากปลายมนนะ เริ่มจากปลายมน แบบนี้นะ ชัดไหม ขยายนิดนึง อย่างนี้นะครับ ซูมไปไหม นะครับ ผิวอย่างนี้ฮะ สังคติ ซูมไปไหม นี่เดี๋ยวผมชี้อย่างนี้ดีกว่า นี่อย่างนี้ดีกว่า สังคติ เดี๋ยวผมเอาไม้มา นะครับ ดูสังคตินะครับ จะมีความชัดนะครับ เห็นไหม ถึงลักษณะของผิวโดยรวมนะครับ จะมีความกร่อนหน่อยนะครับ แต่ว่า ดูจากเหลี่ยมนี้นะ มีความคมชัด เก๊ตื้นเลยนะ เก๊จะตื้นๆนะครับ นะ ซอกแขนตรงนี้นะ เห็นไหมที่ผมเคยให้ดู 05 นะครับ ก็จะมีความชัดเจน ซอกแขนกับทาง สังคติเนาะ นะครับ ด้านหลัง แบบนี้นะครับ วิธีการสร้างนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ 05 นะครับ ก็คือเป็นการกด นะครับ เป็นการกดมวลสารลงไปนะครับ ในบล็อกแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ ใช้ ไม้นะครับ เป็นไม้ เขาเรียกอะไร ก้านธูปนะครับ เสียบก้นแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้นิดนึง สภาพอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ปลายมนนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ วัดปราสาทนะครับ ปี 06 นะครับ ปลายมนแบบนี้ นะครับ เปรียบเทียบกับนี่นะครับ หลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ ปี 06 นะครับ ปลายแหลม สองหน้านะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนี่นะครับ อาจจะกระเทาะไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังเห็นเนื้อมวลสารไหมครับ มวลสารสีขาวๆนะครับ ก็คือมวลสารที่เราเรียกว่ามันมวลสารของเศษพระผงนะ ที่นำมาร่วมในพิธีนะครับ เป็นเม็ดผงพุทธคุณนะครับ ก็มีความเชื่อกันว่าเป็นผงที่บดจาก สมเด็จพระมุนพรหมนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูตรงนี้นะ นี่นะครับ เส้นสังคติเห็นไหมฮะ เป็นสังคตินะครับ กับซอกแขนแคนนี้นะ คมชัดเลยเห็นไหม นะครับ นี่ดูด้านหลัง เดี๋ยวผมให้ส่องผิวด้านหลังให้ อีกจุดหนึ่งนี่อย่างนี้นะครับ เนื้อหามวลสารเดี๋ยวผมซูมอย่างนี้นะ จะเห็น เดี๋ยวผมชี้อย่างนี้นะ จะเห็นมีเป็นแร่นะครับ โลหะนะครับ อยู่ตรงตามจุดอย่างนี้นะ ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้หลวงพ่อทวดวัดปราสาทเนี่ยดูง่ายมากขึ้นนะครับ ก็คือสนิมนั่นเองนะครับ ดูอย่างนี้นะ ดูง่ายๆอย่างนี้นะ ถ้ามีสนิมในเนื้ออย่างนี้นะแท้เลย นะส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะจะแท้เลย นะครับ แบบนี้ นี่ปลายแหลม นะครับเปรียบเทียบกันคู่กันนะครับเปรียบเทียบคู่กัน แบบนี้นะครับก็จะมี ทั้งปลายมนทั้งปลายแหลมแบบนี้ นะครับ องค์นี้ก็ปลายแหลมนะองค์นี้ก็เป็นปลายแหลมแต่ว่า ลักษณะเนี่ย มีบิ่นนิดนึงตรงปลายนะมีบิ่นนิดนึงตรงปลาย นะครับเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ เปรียบเทียบให้ดูกันอย่างนี้ องค์นี้ส่องให้ดูดีกว่าส่องนี้ให้ดูองค์นี้เนี่ย สภาพอาจจะ ผ่านการใช้งานมานิดนึงนะครับมีความสึกนิดนึง นะครับแต่ว่าใบหน้านี่ยังคมชัดอยู่ ใบหน้านี่ยังคมชัดอยู่นะครับ มวลสารลอยๆแบบนี้นี่มวลสารอย่างนี้ เห็นเส้นสังกติไหม เส้นสังกตินี่ชัดเลยนะอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบไว้เมื่อกี้นะฮะทั้งสององค์ไม่ว่าจะเป็นปลายแหลมหรือปลายมนนะเส้นสังกติชัดขอบแขนตรงนี้ชัด สองที่นะครับที่ผมดูบ่อยๆนะครับอันนี้ออกโซนเนื้อเทานิดนึง นะครับ ด้านหลังคล้ายกันเมื่อกี้อย่างที่อธิบายไว้นะครับ แบบนี้ เป็นแร่โลหะอย่างนี้สนิมอย่างนี้นะครับอย่างนี้โอกาสแท้นี่ 90% เลยนะครับ โอกาสแท้ 90% นะครับ องค์นี้ก็ผ่านสภาพการใช้งานมาบ้าง นะครับก็มี สมบุกสมบันนิดนึงนะครับแต่ก็สวยดี นะครับ ให้ดูอย่างนี้นะครับ3องค์อย่างนี้นะครับหลวงปู่ทวดวัดประสาทนะครับ หลวงปู่ทวดวัดประสาทปี06นะครับเทียบกันให้ดูแบบนี้นะครับ มันเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆกันนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกับYouTube นะครับเอกไพรัชเมืองนนท์นะแล้วก็ฝากนะครับ แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ ทีมงานพระเครื่องเอกเมืองนนท์นะครับก็จะมีไลฟ์สดนะทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับแล้วก็จะมีคลิปดีๆอย่างนี้นะครับมาแบ่งปันนะครับแล้วก็เผยแพร่ความรู้กันนะครับร่วมกันศึกษาเรื่องของพระเครื่องไปด้วยกันนะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย